พี่น้องทาง
สบายดีพี่น้อง FC
สปป.ลาว เดี๋ยวเพิ่นกำลังเปิดประตูโซ่อยู่เป็นขนาดสุดท้าย
น้อย TK เดินทางมาอีกจุดหนึ่งเนาะ มาฮอดเต่างอยนะมาฮอดเต่างอยอันนี้สถานที่
ผู้ใดขอพรแล้วอยากเปิดประตูโซ่ก็มาเด้อเพราะว่าองค์พระสุริยเทพเพิ่นทำแม่นล็อกข้อความเมื่อใดเปิดก็ได้ประตูโซ่
เต่างอยน้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ ว่า อยู่ไสเต่างอยอยู่จังหวัดสกลนครเนาะอันนี้ก็คือเต่างอยเพิ่นว่าพี่น้อง
นะครับก็มาเปิดขอพรแล้วจะมาเปิดโชคเด้อ เอาไปทางด้านซ้ายผู้ใดต้นคูณผู้ใดคุณแม่
อันนี้ก็แม่นเต่างอยเพิ่นว่าเนาะ
ไปขอพรซะก่อนแล้วจะมาเปิดประตูโซ่เด้อ
ตัวนี้ก็มาอยู่บ่อนขอพรเนาะ มาขอพรอยู่เต่างอยพี่น้องขอโซขอลาภขอหมานขอล้ำขอรวยขอเฮงขออยู่ดีมีเฮงคุณพระพุทธคุณพระสงฆ์คุณพระธรรมเนาะ มาขอ พรจาก พญาเต่างอย เจม อันนี้คือพญาเต่างอย
เดี๋ยวผมสวดเตาให้ก่อนแล้วก็สิได้สวดอันเจิมมือเทื่อเดียว
นี่ไล เดียว
อ่ะ3 2 1
นะโมตัสสะบุญศรัทธาเพิ่นก็อยากได้บุญได้กุศลก็เดินทางมาไกลแต่ว่า
นี่มาฮอดพญาเต่างอยแล้วพี่น้องเนาะ เดินทางมาฮอดพญาเต่างอยแล้ว
พี่น้อง เอาถ่ายรูปเอาซะก่อนเอาไว้เป็นที่ระลึก
นี่คือพญาเต่างอยเด้อมาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ข้ามน้ำข้ามคลองมาบ่แม่นใกล้ๆหรือกว่าที่ฮอดเพิ่นนะ
เนาะ
กว่าที่ฮอดต้นบุญบักใหญ่อันนี้ฮิมาหอบมาโจมเอา
น้อยทีเคก็บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่ได้เคยมาเห็นจักเทื่อเขามาครั้งแรกเนาะ
บุญใหญ่เข้าบ้านก็ซ้ำเอาโชคใหญ่เข้าเฮือนนั่นแหละพี่น้อง
มาแต่คำชะโนดแล้วก็มาหา พญาเต่างอย
ผู้ใดจะได้ของดีกันยังเอาไว้อยู่เด้อพี่น้องจะได้ก็มาเอาอยู่กับพี่
ค่อยถ่ายแล้วเจ้าถ่ายเอาค่อยเลยค่อยถ่ายเรียบร้อยค่อยกดแล้ว
ผู้ใดจะได้ฝ่ายผูกแขนไปผูกข้อต่อแขนก็มาเอา
อันนี้แม่นพญาเต่างอยพี่น้องมา
ยังเหลือลายเส้นอยู่ครับฝ่ายผูกแขนก็ได้
มื้อนี้เนาะ มาไหว้ มาขอพรนำพญาเต่างอยนะพญาเต่างอยมาถึงแล้ว
ผู้ใดอยากเปิดโซ่ก็มาเปิด เป็นขณะสุดท้ายเจ้ามือนี่ก็ที่ได้ล่ำลาเพิ่นละเมื่อค่ำมาแล้วก็ได้ครับ
พญาเต่างอยนี่อยู่จังห วัด
เป็นบุญเป็นทาน
สกลนครเนาะ
เมื่อวานนึงนะครับพี่น้องทางนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ
จากที่ออกมาจากคำชะโนดก็เข้ามาพญาเต่างอยเนาะ
พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ
น้อยทีเคก็ได้ขอพรเรียบร้อยแล้วเนาะได้ขอพรเรียบร้อยแล้วก็มา
คุณแม่อำไพ กุลวงศ์นะครับ มาจากบ้านที่
น้อยทีเคมาฮอดระบอพญาเต่างอยเห็นแต่ในเพลงของ
045 นครหลวงเวียงจันทน์สปป. ลาวมาเปิดประตูโชคร่วมบุญกับพญาตอน100 บาท
น้องจินตลาตอนนี้มาเห็น
ขออนุโมทนาสาธุกับครอบครัวแม่
จริงของจริงเนาะพญาเต่างอยเนาะมาขอพรเนาะมาขอพรเพิ่นเนาะ
อำไพวันกุล วงศ์ด้วยนะครับ
มือนี้
แล้วก็มีพี่น้องนะครับคุณแม่สมควรเพชรมีชัยนะครับ
อันนั้น จะเป็นบอน เนาะ
มาจากบ้านเวียงแก้วนะครับนครหลวงเวียงจันทน์สปป.
ซื้อดอกไม้แล้วก็ โมทนาบุญเนาะโมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะ
ลาวมาเปิดประตูโชคอีก
โมทนาบุญน้ำเพิ่น
20 บาทขออนุโมทนาสาธุกับแม่สมควรเพชรมีชัยด้วยเด้อ
ตัวนี้ก็คือ พญาเต่างอยเนาะ
แล้วก็มีอีกแม่นึงนะครับเพิ่นก็มาจากหน่วย76
มาเด้อพี่น้องมานำกันเนาะ
20 บาทขออนุโมทนาสาธุกับแม่คำพีพร้อมเด้อเอา
นี่บอลที่
อันนี้ก็รายงานเพิ่นได้ครับเพราะว่าคำบอกรายงานพระจันทร์บ่ฮอดเพิ่นบุญเจ้ามาสร้างเพิ่นนะ
โมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะพญาเต่างอยมาถึงแล้วเด้อพี่น้องปองปายเนาะ
เอาผู้ใดอยากโม้บุญก็มาโม้ ผู้ใดอยากเปิดประตูโซ่ก็มาพี่เด้อมาให้ลูกหลานเขียนชื่อเขียนนามให้
นี่คือพญาเต่างอย
แล้วก็จะได้แจ้งให้เป็นบุญเป็นทานกับเจ้า
ตัวนี้ด้านข้าง
นะครับ
นี่ด้านข้างของพญาเต่างอยพี่น้อง
ประจำทุกผู้ทุกคนเด้อ
ของพญาเต่างอย
เอาแว่ๆไป ของที่ระลึกก็ได้ ผู้ใดอยากได้ก็เลือกเบิ่งเอา หากพี่น้องลูกหลานแล่นหับแล่น
คลิปนี้
เดินทาง
น้อยขอโจะไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใด น้อยก็ขออภัยเนาะ นำพี่ๆน้องๆทุกคน เข้ามาแล้วอย่าลืมเข้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้อง TK แหน่เด้อ บ๊ายบายพี่น้อง
มาทางพี่